แทบไม่น่าเชื่อเลยเพื่อนๆไปต่างจังหวัด6 วัน ให้น้องสาวในรถแต่น้ำอย่างเดียวนะดูสิมันงามขนาดนี้เลยดู ไม่มีต้นไหนตายเลยปุ๋ยก็ไม่ได้ให้นะให้ก่อนไปนะใส่ปุ๋ยหมักพืชสดนะเพื่อนๆไปดูนะมีคลิปนะ ทำคลิปไว้นะต้นนิดเดียวเองกะว่ากลับมาถ้าผักตายเสร็จแล้วไม่มีผักให้เพื่อนดูโอ้โหมันงามมากๆเลยดูสิ เนี่ยแน่นเอียดเลย ไม่มีต้นไหนตายด้วย โอ้โหปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักพืชสดมันสุดยอดจริงๆรดแต่น้ำอย่างเดียวนะเฉพาะตอนเย็นนะ ผมสั่งให้เขารดน้ำทุกวันนะตอนเย็นนะ มันงามขนาดนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆกันนะงามหมดไม่มีต้นไหนตายด้วย นี่ก็เหมือนกันเพื่อนๆดูดิ ขึ้นหมดทุกต้นเลย แต่ต้นไหนปลูกก่อนก็จะใหญ่นะก่อนไปผมทำคลิปไว้นะต้นยังเล็กๆนะโอ้โหนี่ดูสิ ไม่รู้เขาเรียกผักกาดแก้วหรือ ผักที่กินกับสาคูไส้หมูหรือเปล่าหรือว่า อะไรกินโอ๊กหรือเปล่าไม่รู้นี่อาจจะเป็นกินโอ๊กมั้งใบเรียบนี่ใบหยิก ผักกาด เขียวหรือเปล่านะไม่แน่ใจดูสิ งามทุกต้นเลยเพื่อนๆรดแต่น้ำอย่างเดียวนะ แต่พวกนี้ อาจจะไม่ค่อยงามแล้วเพราะว่า แก่ชราแล้ว นี่นะ หมดอายุตามวัย แต่พวกนี้กำลังงามแล้วดู เข้าไปดูกันใกล้ๆเลยดีกว่านี่ ถือขาไปด้วยนะขานี่เพื่อนๆดูแล้วกันนี่ เห็นไหม โอ้ยไม่งามจริงๆ ผมนึกว่ากลับมาจะเรียบร้อยแล้วโอ้โหเรียบร้อยจริงๆเลย โคตรงามเลยดูก็แล้วกันนี่ เห็นไหมนี่ ผักอะไรใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะผมก็ไม่รู้มันผักอะไรนะ นี่นะโอ้โหนี่ เดี๋ยวไปดูคะน้าในกระถางดีกว่า นั่นเอียดเลยเห็นไหมไม่มีต้นไหนตายเลยนะนี่ดูนะ เขียวปึ๊ดเลย นี่มาดูที่แปลงนี่เอาดู อุ้ยเบิ่มเลยเห็นไหมเพื่อนๆต้นโคตรใหญ่เลยดูดิไม่ตายสักต้นด้วย คะน้านี่ดู เดี๋ยวนะขอโทษเพื่อนๆนะเดี๋ยวผม เอา ไปให้ดูใกล้ๆเลยดีกว่า มันนี่มาดูใกล้ๆกันเลยเนี่ย โอ้โห แค่6 วันเองเพื่อนๆ โอ้ยดูใบดินี่ ใหญ่กว่ามือผู้ชายอีกดูดิเพื่อนๆเริ่มเลยเห็นไหมนี่ โอ้โห โคตรงามเลย <laughs> เดี๋ยวเชื่อเลยเพื่อนๆไม่ตายด้วย นี่สองต้น นี่สองต้นก็งามนะเห็นไหมนี่ เห็นไหม มีต้นเดียวสองต้นนะก่อนจะไปผมก็แยกแยกกระถางว่าโอ้โหดูใบดิเขียวปึ๊ดเลย มีแมลงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้โหยังเกลี้ยงยังเกลี้ยงเดี๋ยววันนี้ต้องได้อาหารแล้วไม่งั้นเดี๋ยว เขาจะแกน มีบางต้นก็ออกเหลืองนิดหน่อยแต่ยัง มีแมลงมากินเหมือนกันนี่เฮ้ยมี หนอนด้วยอะไรนี่เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่มีหนอนตัวเล็กๆด้วยนี่ โอ้มองแทบไม่เห็นเลยนี่ถ้าไม่ใช้กล้องขยายมองไม่เห็นแล้วนะนี่ นี่แอบกินนี่มีหน้าใบพุนๆอย่างว่านั้นเราไม่มีเคมีนะเพื่อนๆเราใช้อินทรีย์นะ โอ้โหมันงามทุกต้นจริงๆต้นไหนเดี่ยวๆก็จะใหญ่เห็นไหมเพื่อนๆเริ่มเลย นี่สองต้นยังใหญ่เลยนี่โอ้โหปุ๋ย อินทรีย์นี่มันสุดยอดเลยนะ นี่ก็สองต้น นี่เห็นไหมสองต้นนะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาดูเรื่องหนอนเรื่องอะไรแล้วเพราะวันนี้เดี๋ยวจะรดน้ำก่อน โอ้โหมองแทบไม่เห็นแล้วดีว่ากล้องมันส่องนะเห็นว่ามีหนอนมีหน้าใบมีรูนิดๆไม่ตายแต่ก็พวกนี้น่าจะเหลืองนิดหน่อย ไม่เป็นไร โอ้โหแค่นี้ก็ ชื่นใจแล้วผมไม่อยู่น้องรดน้ำให้ โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆนี่ ดู นี่แหละ เป็นแรงบันดาลใจให้ใครๆหลายๆคนนะปลูกผักอินทรีย์มันไม่ยากนะง่าย มีทำคลิปไว้นะเพื่อนๆไปดูนะโอ้โหต้นนี้ใหญ่มากๆเลยนี่ นี่ ผมเคยบอกแล้วนะว่าถ้าเราอยากให้ต้นใหญ่ๆนะเราก็เลือกต้นที่แข็งแรงนะเราก็แยกมาปลูก คือตอนแรก ก็ใส่กระถาง เล็กๆแบบนี้นะพอเขาเริ่มใหญ่เรารู้แล้วต้นนี้หมายถึงต้นนี้น่าจะไปต่อได้โอ้โหเพื่อนๆดูเบิ่มเลยต้นนี้เบิ่มเลยจริงๆนะนี่ เห็นไหม ใหญ่กว่าเขาเพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวจะมีตามมาอีกหลายต้นนี่ คือเดียวๆยังไงก็ใหญ่ โอ้โห สุดยอดเลยอินทรีย์ 100% เดี๋ยวเราไปดูวิธีให้ ปุ๋ยปลาหมักกันดีกว่านะง่ายๆไม่ยาก วิธีให้ปุ๋ยปลาหมักก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ก็เนี่ยน้ำปลาหมักเติมไปประมาณช้อนแกงก็พอนี่ ช้อนหรือ2ช้อนก็ได้ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ราดเนี่ยง่ายๆแค่นี้เองเนี่ยราดไปเลย เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนเป็นบัวดีกว่าเพราะช้อนมันกระจายเกิน เพราะว่าช้อนมันจะกระจายหนีหมดแต่ถ้าเดี๋ยวเป็นแปลงเราจะใส่ช้อนแทนนะตอนนี้เราฝักบัวดีกว่ามันจะได้ควบคุมการ ไหลของกระแสน้ำได้นี่นะเพื่อนๆลดไปแล้วนี่ เนี่ยไม่ยากเลยเห็นไหมเนี่ยได้น้ำปลาหมักเดี๋ยวพรุ่งนี้ยิ่งโตเข้าไปใหญ่ นะ นี่นะ วิธีรดก็อย่างนี้ง่ายๆนี่ เอาคะน้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปรดไอ้นี่ผัก นี่ เอาให้พอเลยให้ชุ่มเลยยิ่งต้นใหญ่ยิ่งกินน้ำเยอะ นี่ โอ้โหแค่นี้จริงๆผักมันก็งามไม่รู้จะงามยังไง นี่นะ ไม่ยากนะนี่ ถ้าแปลงใหญ่ๆก็รดแบบนี้เลยนี่ ใช้ช้อน ใส่ที่ปากนี้ไว้ เอาให้ทั่วเลย แค่นี้เสร็จละ ไม่ยากนะ รดน้ำแล้วก็รอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แค่นี้เอง นี่นะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจใครหลายๆคนว่าผักอินทรีย์มันปลูกไม่ยากปลูกง่าย แล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพด้วย ตอนนี้ยังไม่มีโรคอย่างนี้ยังไม่มีโรคยังเกลี้ยงอยู่เลยนี่ มีต้นกินโอ๊กหลงมามั้งนี่น่าจะผักกาดหอมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ผสมกันไปมั่วเลยผมก็ไม่รู้เม็ดอะไรเป็นเม็ดอะไรบ้างนะ หวังว่าเพื่อนๆคงไปทดลองทำดูนะ ลองปลูกลองทำนะ แล้วก็สงสัยแล้วก็ทักมาถามนะ แล้วจะส่งคลิปไปหาเพื่อนๆประมาณ 3 ทุ่ม ภาพกับเสียง แล้วก็ดูที่ไหน นะรบกวนบอกด้วยนะ เพื่อจะได้ไปปรับปรุง ให้มัน ถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ